อ่า เริ่มแล้วเป็นซอมบี้เปิดมาเป็นซอมบี้เลยมึง โอเคเน็ตกาก เน็ตกากนะครับ เน็ตเน็ตกาก เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกเข้าไปก่อนนะเน็ตกากเน็ตกาก ผมใช้ iPad เล่นนะเนี่ย กากจัดเลยอ่ะ <laughs> รอนาน ผมเน็ตผมช่วงนี้ไม่เป็นไรไม่รู้นะอย่าไปสนใจแล้ว ผมเปิดใจพูดครั้งแรกกันนะ เพราะตอนนั้นไม่รู้ว่าไมค์เปิดยังไง ผมเปลี่ยนชื่อเป็นกาย CP และเปลี่ยนหน้าปกแล้วนะครับ แต่ตัวละครใน Roblox ไม่เปลี่ยนนะฮะ กาย CP คนนี้จะมาเล่น เค เอฟ ซี กัน คุกโอ้เชิด New I'm cook ฉันแอมอยู่ในคุกช่วยด้วยอ่ะเออฉันน่าเกลียดว่ะ เดี๋ยวเล่นสักตาสองตาให้เดี๋ยวผมก็จะจบแล้วคลิปแล้วพี่กัน เป็นกำลังใจด้วย ได้ ฟีฟ่า โอ้โคตรเกลียดฟีฟ่าเลยมันต้องสู้กันอะ sniper กากากเสียงเคงหนึ่งอัน โอ้เชิด <laughs> ยิงตายขาที่ ตายเร็วตายเร็วตายเร็วอย่ายิงซ้ำอย่ายิงซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายไปมึงเนี่ย คนพยายามยิงผม เออผมตายแล้วเออ ไม่ต้องสนใจเสียงน้องผมนะครับ น้องผมชอบเล่นเสียงดังผมบอกห้ามเล่นเสียงดังนะน้องผมที่เล่นเสียงดังนะ โผล่มาจากไหนเนี่ย แตก
นั่นแหละ
เวลาออกเดินทางเพราะกับปืนคู่ใจหนึ่งตัวหนึ่งคัน ไม่ต้องสนใจเลยผมเพื่อน เฮ้ยเอ็มคุกเอ็มคุก อุ้ย โดนยิงล่วงเลยเนี่ยใครมันยิงล่วงเลยยังไม่ตายยังรอด ฮะ เออมันยิงกูตายจะไปสันติกับมึงอะสันติสันติมึงรู้จักสันติไหม อ่าเสร็จโจรมีปืนกลหนัก ยิงโคตรรัวปืนเนี่ย ยิงตายอย่างอนาถ shotgun แอมช็อต อู้ซองแฝดซะด้วย ปืนแล้วเนี่ย ปืนสมัยสงครามโลกเอามาให้ทำไมเนี่ย เดินโง่ๆเลย มันไม่เห็นได้ไงวะ อ้าว ตรงไหนวะ
ไม่ถ่ายคลิป
บี บี เอฟ เปลี่ยนโหมดก่อน เฮ้ยแต่มันก็อัปเดต แตก เล่นจากข้างหลังมาดิ ผมชอบโหลดปืนนะเป็นโรคอะไรไม่รู้เวลายิงนัดนึงโหลดปืนนะ ใจแล้วอย่าสนใจแต่คลิปนี้ไม่ค่อยอยาก
เช้า เย้
ตายหนึ่งคน
ดูคนดูก่อนว่าผมได้อะ
ถอยหลัง มองหลังอยู่
อุ้ยเขียวเขียวหน้าหน้าจอเขียวปี หน้าจอเขียวปี
ผมเป็นนักผมชอบยิงตัวนะผมชอบ ไม่เป็นไรนะ ผมแค้นมัน อย่าไปสนใจเลย หาสิโจร ทำไมผมต้องยิงด้วย มีคนอยู่ข้างบน อุ้ยอุ้ยปืนแม่งแม็กหมด เอ เค เอ็ม มีหมวก ไม่ไม่ไม่ใช่ของจริงนะมันเป็นของปลอมเห็นตั้งแต่แรกก็รู้แหละ <laughs> ยิงตาย เอาหยุดตรงนั้นนะ